ภูมิปัญญาท้องถิ่นคือทรัพย์สินอันล้ำค่า สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสคให้การสนับสนุน โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคมร่วมสืบสานเจตนา
ภูมิปัญญาปั้นหม้อบ้านสันเหมือง บ้านสันเหมือง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน หมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำลี้ที่อุดมสมบูรณ์ ชุบเลี้ยงชีวิตอย่างเป็นสุข ด้วยสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้ให้ ด้วยภูมิปัญญาไทยที่เรียนรู้ พัฒนา สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ตลอดมา งานปั้นหม้อที่บ้านสันเหมือง เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยดินเหนียวที่มีอยู่ทั่วไปตามบึง ตามหนอง และท้องทุ่งนา กระบวนการคิดที่ยอดเยี่ยมของยอดคน ที่เกิดจากการช่างสังเกต การทดลอง ทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้ได้ภาชนะที่บรรจุน้ำแล้วไม่รั่ว ไม่ซึม เก็บความร้อนได้ดี เก็บความเย็นได้นาน ตามความจำเป็นใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน บวกกับพลังศิลปะที่มีอยู่ในหัวใจ ก่อเกิดหม้อใบใหญ่ที่ใช้ได้สารพัด ทั้งใส่น้ำ ใส่อาหาร ของหวาน ของคาว และอีกมากมาย กว่าจะมาเป็นหม้อดินเผาที่มีคุณภาพในทุกวันนี้ ชาวบ้านเฝ้าหาแหล่งดิน คัดเลือกดิน พัฒนาส่วนผสม เพื่อให้ได้ดินที่ดี วิธีการที่ดีคือการนวดนวดนวด ทุบทุบทุบ หมุนหมุนหมุน เผาในอุณหภูมิที่เหมาะสม จนได้หม้อที่มีคุณภาพดีที่สุด ใช้งานได้ทนทาน แข็งแรงและสวยงาม งานปั้นหม้อดินเผาอาจมีการสะดุดหยุดนิ่งไปบ้าง แต่คุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาแต่เดิมไม่เคยลบเลือนไปจากวิถีชีวิตของคนบ้านสันเหมือง เมื่อผู้นำชุมชนร่วมงานการอนุรักษ์และสืบทอดการปั้นหม้อดินเผาอีกครั้งหนึ่ง มีศูนย์ปั้นหม้อสันเหมือง มีเครื่องนวดดินให้เบาแรง มีแป้นหมุนให้งานเสร็จเร็ว มีเตาเผาควบคุมความร้อนได้ ทีมงานของเราได้พูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านที่มีแต่ผู้สูงอายุ งานปั้นหม้อกำลังได้รับการฟื้นฟู ต่อไปต้องอาศัยความรัก ความหวงแหน ในภูมิปัญญาท้องถิ่นของเยาวชนทุกคน ได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้ ได้พัฒนา และช่วยกันสืบสานต่อไป